สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคลิปที่น่าสนใจมากจากช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN มาคุยกันนะคะ ชื่อตอนว่าอยู่กับรู้ รู้ที่ไม่มีเรา รู้ที่เห็นทุกข์แต่ไม่เข้าไปเป็นทุกข์ค่ะ คือแค่ฟังชื่อก็ชวนคิดแล้วนะคะว่า เอ๊ะ การรับรู้แบบไหนที่ทำให้เราทุกข์ แล้วแบบไหนที่จะทำให้เราแค่เห็นมัน แต่ไม่ต้องลงไปจมกับมันด้วย
ใช่เลยครับ ประเด็นหลักของคลิปนี้เลยก็คือการพยายามจะแยกให้เราเห็นการรับรู้สองแบบ แบบแรกคือ รู้ที่มีเรา ซึ่งก็คือเอ่อโหมดปกติของคนเราทั่ว ๆ ไป กับอีกแบบคือ รู้ที่ไม่มีเรา ที่เขาบอกว่าเป็นหนทางไปสู่ความสงบครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่า ที่เขาพูดถึงรู้ที่มีเราหรือรู้แบบปุถุชนเนี่ย คือฟังแล้วก็สงสัยเลยค่ะ มันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ ในคลิปเขาอธิบายว่า รู้ที่มีเราก็คือการรับรู้โลกผ่านตา หู จมูก ลิ้น กายใจของเรานี่แหละครับ แต่แต่ว่ามันจะมีตัวฉันเข้าไปเป็นศูนย์กลางของทุกเรื่องเสมอ เช่น พอตาเห็นรูปปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นฉันเห็น พอกระทบอารมณ์เศร้าก็เป็นฉันเศร้า ฉันเครียด
อ๋อ คือมีฉันไปเป็นเจ้าของทุกความรู้สึกเลย
ใช่ครับ แล้วในคลิปบอกว่าตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดฉันตลอดเวลา ก็คือสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณครับ มันจะทำหน้าที่ยึดโยงทุกอย่างที่เราสัมผัส แล้วก็แปะป้ายว่าเนี่ยของฉัน ตัวฉัน ทั้งที่จริง ๆ มันก็แค่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็หายไป
ฟังดูแล้วนี่มันคือโหมดตั้งต้นของพวกเราเลยนะคะ คือเอาตัวเองไปผูกกับทุกอย่างจนเหนื่อยไปหมด ถ้าอย่างนั้นสภาวะที่เขาเสนอเป็นทางออกที่เรียกว่ารู้ที่ไม่มีเราเนี่ย มันเป็นยังไงคะ มันคือการที่เราไม่รู้สึกอะไรเลยหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือในคลิปไม่ได้หมายความว่าเราจะกลายเป็นหินนะ แต่รู้ที่ไม่มีเราเนี่ย มันคือสภาวะของจิตว่างครับ เป็นความรู้สึกตัวที่มันว่างจากความคิดปรุงแต่ง ว่างจากป้ายชื่อว่าฉัน หรือของฉัน
อือฮึ
พอเราเข้าถึงสภาวะนี้ได้เนี่ย เราจะยังเห็นความโกรธ ความเศร้า มันเกิดขึ้นกับร่างกายกับใจเรานะ แต่ว่าตัวเราไม่ได้กระโดดเข้าไปเป็นเจ้าของความรู้สึกนั้นๆครับ
จุดนี้สำคัญมากเลยค่ะ และที่น่าทึ่งคือในคลิปบอกว่า มีวิธีง่าย ๆ ที่จะข้ามไปสภาวะนี้ได้ด้วย ไม่ต้องทำอะไรซับซ้อนเลย
ใช่ครับ วิธีที่ครูเมตตาแนะนำในคลิปก็คือเอ่อท่านใช้คำว่า เพียงแค่พลิกกลับเข้ามาชำเลืองดูภายใน เห็นใจที่ว่าง
พลิกกลับเข้ามา
ครับ มันคือการเปลี่ยนทิศทางจากที่ปกติ วิญญาณเราจะพุ่งออกไปรับรู้ข้างนอกตลอดเวลา ให้เราลองหันกลับมาดูสภาวะนิ่ง ๆ เฉย ๆ หรือว่าง ๆ ข้างในตัวเรา ซึ่งเขาเรียกว่าจิตเดิมแท้ที่เรามีกันอยู่แล้วทุกคนครับ
เอ๊ะ ขอขยายความตรงนี้นะคะ น่าสนใจมาก มันเหมือนกับว่าปกติเวลาเรานั่งสมาธิ เราจะใช้ความตั้งใจไปจ้องที่ลมหายใจใช่ไหมคะ แต่วิธีนี้เหมือนกับให้เราถอยกลับมารู้สึกถึงตัวคนดูก่อน ให้รู้สึกถึงความนิ่งของตัวเอง แล้วค่อยมองไปที่ลมหายใจแบบนี้หรือเปล่าคะ
โอ้โห ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนมาก แทนที่จะใช้วิญญาณไปจดจ่อกับลมหายใจอย่างเดียว ให้เราพลิกกลับมาดูใจที่ว่างที่เป็นคนดูก่อน แล้วค่อยใช้ใจที่ว่างนั่นแหละ กลับไปเห็นลมหายใจอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ฝั่งที่อาจเป็นทุกข์ได้
แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ มันน่าจะยากนะคะ แบบว่าเวลาเราโกรธจัดๆ หรือเครียดมากๆ เนี่ย การจะให้วกกลับมาชำเลืองดูใจ มันเหมือนบอกให้คนกลางพายุไปนั่งชมวิวเลย
ครับ จริงครับ ในคลิปก็ไม่ได้เน้นว่าต้องทำให้สำเร็จในครั้งเดียวนะครับ แต่ท่านเน้นการฝึกวอกกลับมาชำเลืองดูภายในบ่อยๆ ตลอดทั้งวัน ไม่ว่าจะเดิน กินข้าวทำงาน เหมือนเราคอยกลับมาที่ฐานที่ตั้งของเราบ่อย
เหมือนคอยชาร์จแบตให้จิตว่างมีกำลังอยู่เสมอ
ๆ ใช่เลยครับ พอเราฝึกบ่อยๆ ฐานของใจเราจะมั่นคงขึ้นเอง ทีนี้พอมีอารมณ์แรงๆเกิดขึ้น เราจะเห็นมันได้เร็วขึ้น โดยที่ไม่ถูกมันดูดเข้าไป นี่แหละครับความหมายของเห็นทุกข์แต่ไม่เข้าไปเป็นทุกข์
ที่น่าทึ่งก็คือคอนเซปต์นี้ไม่ได้บอกให้เราไปสู้หรือกดอารมณ์เลยนะคะ แต่กลับบอกว่าเรามี safe zone ที่สงบนิ่งอยู่ในตัวเราตลอดเวลาอยู่แล้ว แค่หันกลับมามองมันให้เจอ มันเปลี่ยนจากการต่อสู้เป็นการค้นพบเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ แก่นหลักมันคือการเปลี่ยนตัวผู้รู้จากวิญญาณที่ยึดติดและปรุงแต่ง ไปเป็นจิตว่างที่เป็นอิสระและเป็นแค่ผู้ดู ซึ่งทำได้ง่าย ๆ ด้วยการหันกลับมาดูใจที่ว่างภายในตัวเองนี่เอง
คำถามสุดท้ายที่คลิปนี้ทิ้งไว้ให้คิดก็น่าสนใจมากเลยค่ะ คือปกติเราใช้พลังงานเยอะมากในแต่ละวัน เพื่อจัดการอารมณ์ตัวเอง พยายามกดความโกรธ ดับความเศร้า แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยล่ะ แค่หันไปมองความสงบที่มันเป็นฉากหลังของใจเราอยู่แล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นได้จริง การใช้ชีวิตของเราจะเหนื่อยน้อยลงขนาดไหน พบกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ